สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเดิมนะครับกับ ไอร์ธอร์ออโต้ นะครับวันนี้เนี่ยผมมีรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถอ่า Toyota Camry นะครับรถสี่คันนะครับที่เข้ามานะครับตอนนี้ก็ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ไปก่อนแล้วนะครับหนึ่งคันตอนนี้ก็เหลืออยู่สามคันนะครับเป็นทะเบียนสี่สิบนะครับสามร้อยและก็ห้าร้อยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมารีวิวแยกให้ดูก่อนนะครับสำหรับคันแรกคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าไมล์จะน้อยที่สุดของรถนี้เลยนะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถ Toyota Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมภายในเบาะส้มด้านนอกสีดำครับเป็นรถของหน่วยงานนะครับที่ปลดระวางนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถนำขบวนนะเลขทะเบียนสวยๆนะครับผมให้ติดกับตัวรถไปเลยนะครับสำหรับคันนี้เปิดขายอยู่ในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมรถเดิมๆรถอ่าสวยๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันครับน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ อ่าทั้งสองคันที่ยังเหลืออยู่ด้วยนะครับผม สำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉมหน้า Minor Change นะครับก่อนเปลี่ยนตัว All New นั่นเองนะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมหนึ่งเส้นด้านบนนะครับป้ายทะเบียนสามกไก่ชชิงสี่สิบกรุงเทพมหานครผมให้ป้ายนี้ไปเลยนะครับสีดำครับสวยๆเลยเหลี่ยมสันคมชัดครับโครงสร้างเดิมรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับส่วนชุดโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นชุดโคมไฟคู่เดิมแท้ศูนย์นะฮะสภาพสวยๆเนียนๆครับภายในตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light และก็ไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโครมเดียวกัน เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้สองจุดครับด้านล่างตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะดูได้เลยนะครับตัวกันชนกับตัวแก้มแนบชิดสนิทสวยๆสีดำสวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับผมกระจกเดิมแท้ศูนย์ทุกบานครับตาปั๊มโตโยต้าชัดเจน นะฮะสำหรับตัวล้อและยางนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นแม็กอลอยเดิมจากโรงงานขอบสิบหกนะล้อแม็กห้ารูดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส ครับสภาพล้อแม็กสวยๆเนียนๆแบบนี้ครับส่วนยางเนี่ยคันนี้ก็เป็นยาง Bridgestone Ecopia นะครับผมปี สองพันยี่สิบ ปลายปีนะฮะรหัสยางเนี่ย สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก ครับดอกยางเหลือๆใช้งานกันยาวๆครับผมส่วนโครงสร้างซุ้มล้อก็เดิมๆแบบนี้เลย นะฮะรอยซีลรอยเชื่อมเดิมครับเบ้าโช้คของเดิมโรงงานนะครับรอย mark รอย คิว ซี ยังอยู่ครบถ้วนชัดเจน warranty โครงสร้างไมล์เดิมไมล์แท้ครับประกันหลังการขายนะครับประกันเครื่องเกียร์จากทางธอร์ออโต้ดูแลให้อีกหนึ่งปีเต็มนะส่วนกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมปรับและก็พับกับไฟฟ้านั่นเองนะครับ เหลี่ยมสันเดิมๆแบบนี้ครับมือเปิดสีดำตกแต่งขอบโครเมียมกุญแจรีโมทมีดอกสำรองให้นะภายในนะครับจะเป็นโทนสีดำครับตัดกับสี อ่าส้มชามัวนั่นเองนะครับผมใครที่กำลังตามหารถสีดำเบาะสีนี้อยู่ก็ ห้ามพลาดเลยนะครับ เกียร์ก็เป็น ซี วี ที เรียบร้อยครับเป็นตัวเกียร์ถุงเกียร์ตัวใหม่ครับเสาบีเดิมๆครับน็อตประตูไม่มีแกะไม่มีถอดครับผม สภาพสวยเนียนกริบนะฮะสติกเกอร์มอกอยู่ที่จุดเดิมครับแผ่นเพจเดิมโรงงานนะฮะไม่มีแกะไม่มีถอดครับ เป็นอาร์ตกระดูกงูครับก็แน่นๆแบบนี้เลยนะตัวยางนะครับ นี่นะฮะ เป็นอาร์ตกระดูกงูโรงงานเนียนๆทั้งสี่มุมประตูครับโครงสร้างวันตีนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเสา เอ ด้านหน้าตัวน็อตแก้มด้านซ้ายไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับผม แผ่นสครับเพจสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับผมไอทออโต้นะครับอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้ครับบริษัทธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับผมเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนั่นเลย นะฮะ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับรองรับน้ำมันสูงสุดถึง อี ยี่สิบ นะครับผมด้านหลังเดิมๆฝาท้ายเดิมครับคิ้วฝากระโปรงท้ายตกแต่งด้วยขอบโครเมียมครับไม่มีแตกอ่าไม่มีแตกไม่มีตกนะครับผมนะสวยๆเดิมๆแบบนี้สภาพสมบูรณ์ครับเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดด้านล่างมีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งครับส่วนไฟท้ายเดิมโรงงานแบบ แอล อี ดี นะครับผมสำหรับตัวไฟหรี่ และก็ไฟเบรกนะส่วนไฟเลี้ยวกับตัวไฟถอยเนี่ยจะเป็นหลอดไส้นะฮะ โลโก้ต่างๆอยู่ครบครับมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่ด้านหลังพร้อมกับตัวไล่ฝ้ากระจกนะครับฝากระโปรงท้ายเปิดจากรีโมทได้เลยนะฮะ ภายในกว้างๆครับสำหรับห้องเก็บของนะก็เป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตูไซส์ เอ็กซ์ แอล หรือว่าไซส์ใหญ่เป็นรถพรีเมียมค่ะโครงสร้างด้านหลังครับรอยซีลรอยเชื่อมเดิมเม็ดอาร์ตสวยกลมครับเม็ดอาร์ตโรงงานเดิมๆแบบนี้ฝากระโปรงท้ายเดิมครับ นะฮะตัวรอยซีลเนี่ยก็ตัวเล็บจิกเข้าปกติแบบนี้เลยนะครับผม ซีลเดิมฝาเดิมนะครับซีลเดิมฝาเดิมนะฮะด้านซ้ายด้านขวาของเดิมหมดครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวรถนะครับประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ตั้งแต่ระยะ หนึ่งหมื่น โลแรกจนถึงปัจจุบันครับไมล์เดิมไมล์แท้คันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นครับผม เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครับอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวรถครบถ้วนตัวยางอะไหล่จะเป็นล้อแม็กลายเดียวกับด้านนอกเลยนะฮะสภาพยางอะไหล่ก็ถือว่าโอเคครับสมบูรณ์อาจจะมีรอยแตะพื้นมาบ้างนะครับผม แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังรอยซีลเดิมรอยเชื่อมเดิมครับไม่มีร่องรอยของการเจาะติดถังตัวแก๊สนะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะฮะสำหรับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด ครับภายในเบาะส้มเกียร์ถุง ซี วี ที เรียบร้อยนะครับเป็นเครื่องหัวฉีด ดี โฟร์ เอส นะฮะสำหรับรุ่นนี้ นะครับผมประตูด้านหลังอ่ะประตูด้านฝั่งคนขับครับเสาบีเดิมน็อตไม่มีแกะ ไม่มีไขครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบสภาพสมบูรณ์ครับ โครงสร้างแก้มขวาด้านหน้าน็อตไม่มีแกะครับ รถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะฮะแผงประตูโทนสีดำล้วนครับผมที่พักแขนเป็นหนังนะ กระจกอ่ากระจกเนี่ยปรับขึ้นลงเป็น Full Auto ทั้ง สี่ บานครับ ตกแต่งลายไม้สวยงาม มีระบบ central lock นะครับผม แล้วก็ในส่วนของเบาะคนขับเนี่ยสามารถ Memory Set ได้ สอง หน่วยความจำเลยทีเดียวนะครับ ถัดเข้ามาออปชั่นเสริมครับ Park Sensor นะฮะ ระบบแจ้งเตือนซ้ายขวาครับกันลื่นไถลกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า ปุ่ม Engine Start ครับ คันนี้มี Airbag ทั้งหมด เจ็ด ใบนะครับ เจ็ด ใบนะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องมาดูเลขไมล์กันนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าจอนะฮะสวยๆ แบบนี้นะครับ เป็นโทนสีดำตัดกับสีน้ำเงินสวยงามนะครับ ตามสไตล์ Camry นั่นเองนะครับ เลขไมล์เดิมไมล์แท้ครับ เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบห้า โลนะครับผมส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ย จะเป็นพวงมาลัยหนังแบบ สาม ก้านแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะด้านบนจะเป็นลายไม้ตกแต่งสวยงามหนังเดิมโรงงานนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ มีระบบ cruise control ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม control เครื่องเล่นนะครับผม ส่วนคอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ ตกแต่งลายไม้นะครับ เครื่องเล่นยังเป็นตัววิทยุซีดีจากโรงงานอยู่นะครับ Air Auto Duo ซ้ายขวานะครับสำหรับคันนี้แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับ ซี วี ที นะฮะเป็นตัวเกียร์ถุงเรียบร้อยตกแต่งลายไม้สวยงามครับ คอนโซลตรงกลางจะมี คิ ไอ Charger Wireless นะครับ หรือว่าแท่นชาร์จโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ตัวนี้รองรับทั้ง Android และก็ iPhone ครับผม ส่วนเบาะครับเบาะหนังนะฮะสีส้มชามัวนะครับ หรือว่าสีอิฐนะที่หลาย ๆ คนเรียกกันนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับผมคนขับปรับได้ แปด ทิศทางนะฮะสภาพเบาะก็จะมีร่องรอยของการใช้งานฝั่งคนขับมาเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวเสริมฟองน้ำปูหนังใหม่ให้นะครับ ก็ที่เหลือสภาพเบาะก็สวยๆเลยครับผมไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดครับ เบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานจากศูนย์คันนี้นะฮะใครที่สนใจทักเข้ามาได้ ด้านหลังกว้างๆครับนั่งสบายนะฮะเบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีร่องรอยของการนั่งหรือว่าการใช้งานเลย สวยมากครับภายในสะอาดสะอ้านนะฮะมีแอร์ตู้หลังให้พร้อมครับ ตกแต่งลายไม้หลังคาเดิมฝ้าเดิมครับ ไม่มีรอยเปิดเปื้อนเขียดเขียนนะครับ หรือว่ารอยฉีกขาด มีม่านหลังไฟฟ้าให้ครับ แล้วก็ม่านด้านข้างจะเป็นดึงมือให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีที่พักแขนให้นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ ตกแต่งลายไม้ด้านหลังก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังกว้างๆเลยนะครับ รถ Toyota Camry เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งนะฮะซีดานสี่ประตูที่มีความนิ่มนวลนะครับ ที่มีความนิ่มนวลนะครับ ใครที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบว่า ขับรถทางใกล้ก็ดีทางไกลก็ได้นะครับ แล้วก็มีความนิ่มนวลนะครับ ก็แนะนำเป็นรถ Toyota Camry เลยนะครับผมเขาขึ้นชื่อในเรื่องของความนิ่มนวลอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ดูแลรักษาง่าย maintenance ง่ายครับ มีศูนย์ทั่วประเทศไทยเลยนะสำหรับแบรนด์ Toyota นะครับ ก็เป็นแบรนด์แข็งที่สุดของอ่าประเทศไทยเราเลยนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับฝาครอบสีเทาแบบนี้นะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร สองพัน ซีซี ครับ เป็นตัวหัวฉีด ดี โฟร์ เอส นะครับ ซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะฮะอัตราเฉลี่ยนะครับความสิ้นเปลืองจากการใช้งานจริงอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม กิโลต่อลิตร อันนี้ใช้ในตัวเมืองนะครับ ถ้าวิ่งทางไกลอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆโรงงานครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะ รอยมาร์ครอย คิว ซี สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะภายในสะอาดครับ สวยๆเนียนๆแบบนี้เลย เครื่องยนต์ไม่มีผ่าไม่มีแต่งนะครับผมเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลยนะครับ ส่วนโครงสร้างเบ้าโช้คหัวน็อตเดิม เป็นอาร์ตชัดเจนนะครับ รอยแต้มสีรอย คิว ซี สวยๆนะครับน็อตคานด้านในนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขันครับผมฝากระโปรงแท้น็อตเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดแก้มซ้ายขวาของเดิมหมดไฟหน้าคู่เดิมโรงงานนะครับคานหน้าเดิมแท้ศูนย์ครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ได้ดิสเบรกสี่ล้อครับ คันนี้เลขไมล์น้อยที่สุดนะสำหรับรถล็อตนี้ที่ผมได้มานะครับ มาทั้งหมด สี่ คัน ไปก่อนแล้ว หนึ่ง คันนะครับผมไปก่อนแล้ว หนึ่ง คันนะ รถเนี่ยยังไม่แตะร้านเลยนะครับ ก็โดนจับจองแล้วก็ไปก่อนแล้วนะครับ หนึ่ง คันนะฮะใครที่สนใจก็ทักมาคันนี้ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน โลครับ ผมขายอยู่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สีดำสวยๆ ผมให้ป้ายทะเบียนไปด้วยนะครับ ทักมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับสำหรับวันนี้ผมไอทออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ